สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะต่ายลองแล้วก็จะมาเตือนสาวๆที่อยากจะผิวขาวแล้วก็ทดลองใช้สูตรในอินเทอร์เน็ตหรือใน YouTube ที่เราเจอกันมาว่ายูทูบเบอร์หลายๆคนลองให้ดูแล้วว่ามันได้ผลจริงๆสูตรนั้นก็คือ มะนาวบวกกับ นี่ เภสัชสีเขียวต่ายลองแล้วผลไม่ได้ดีอย่างที่เขาการันตีมา มันเป็นยังไงไปดูกันเลย ก่อนอื่นก็ต้องบอกเลยนะคะว่าต่ายเป็นคนที่ผิวคล้ำนะคะคล้ำกรรมพันธุ์เลยแต่ไม่ใช่คนที่ผิวดำเพียงแต่ว่ามันไม่ขาวแค่นั้นเองก็อยากจะขาวก็ทดลองใช้วิธีการก็คือมะนาวกับเภสัชสีเขียวซึ่งมันราคาถูกนะคะ วิธีการที่ต่ายทำก็คือใส่เภสัชสีเขียวลงไปปริมาณขนาดนี้นะคะแล้วก็มะนาว1ฝานี้ผสมกันลงไปเป็นครีมแบบนี้ออกมา จากนั้นก็ทาก่อนนอนจ้าที่แขนขวาเป็นเวลาทั้งหมด3คืนตื่นเช้าขึ้นมาอาบน้ำทาครีมกันแดดบล็อกอย่างดีเนี่ยใช้ครีมกันแดดบล็อกไว้อย่างดีนะคะเพราะว่าเขาบอกว่ามะนาวมันมีฤทธิ์เป็นกรด AHA มันสูงมากแล้วมันกัดผิวมันก็จะทำให้ผิวมันบางเพราะฉะนั้นสิ่งที่ต่ายเจอคือความผิวบางของแขนขวาที่ ไม่ได้ออกแดดเลยนะคะอยู่แต่ในบ้านเนื่องจากปิดเทอมไม่ได้ออกไปไหนเลยก็ยังดำ ต่ายทดลองเฉพาะแขนขวาอย่างเดียวส่วนแขนซ้ายใช้ครีมปกติธรรมดาก็คือทาเภสัชสีเขียวเช้าเย็นเช้าเย็นธรรมดาไม่ได้ยุ่งกับอื่นๆเลยนอกนั้นทำเหมือนกันหมดทั้งแขนขวาและแขนซ้ายต่างกันเพียงแค่ฝั่งแขนขวาก่อนนอนเนี่ยแต่ทาเภสัชสีเขียวผสมมะนาวแล้วก็นอนตอนกลางคืนทั้งหมด3คืนติดกันปรากฏว่าผลเป็นแบบนี้ ก็บอกเลยค่ะทุกคนว่าแทนที่มันจะขาวขึ้นมันกลับคล้ำลงแล้วคล้ำไปกว่าแขนซ้ายมากๆเลยเหมือนแขนคนละคนกันเลยอันนี้ก็ขอเตือนนะคะถ้าไม่แน่จริงถ้าไม่ทำเป็นจริงๆอย่าริอาจลองไม่งั้นจะเสียใจเหมือนต่ายทำยังไงจะกลับมาขาวได้ เท่าแขนซ้ายนะ ก็เตือนแค่นี้แหละค่ะไปแล้วบ๊ายบาย